สวัสดีครับนักดูหนังเถื่อนทุกท่าน วันนี้วันคริสต์มาสผมจะมาจัดอันดับ 7 อันดับหนังที่ควรดูในวันคริสต์มาสปีใหม่นี้ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ อันดับที่ 7 The Christmas Chronicle หนังปี 2018 ของทาง Netflix เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องที่ตั้งใจจะถ่ายวิดีโอซานตาคลอสในวันคริสต์มาส แต่แล้วเรื่องวุ่นๆก็เกิดขึ้น เมื่อพวกเขาได้เจอกับซานต้าตัวจริงๆ และทำให้รถเลื่อนของซานต้านั้นพัง แถมถุงของขวัญของซานต้าก็ดันหายไปอีก พวกเขาจึงต้องร่วมมือกัน เพื่อที่จะกอบกู้วันคริสต์มาสให้กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เป็นหนังที่บันเทิงสุดๆ เป็นหนังที่น่ารักมากๆ เนื้อเรื่องเหมาะกับเด็กมากๆ สนุกสนานไปกับการตามล่าหาหมวกและหากวางเรนเดียร์ และซานตาคลอสในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะซานต้าเรื่องอื่นนั้นจะมีพลังวิเศษ แต่เรื่องนี้ลุงซานตาคลอสต้องกลายเป็นคนธรรมดาธรรมดา ดูแล้วอิ่มใจสุดๆ สนุกไปกับภารกิจแจกของขวัญของเด็กๆและซานตาคลอส เป็นหนังที่บันเทิงสุดๆ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดี ห้ามพลาด อันดับที่ 6 The Grinch หนังปี 2018 ของ Illumination กับ Universal เป็นเรื่องราวของกินสิ่งมีชีวิตตัวสีเขียวที่อาศัยอยู่บนยอดเขาสูงที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ร่วมกับสุนัขที่แสนรู้ เมื่อถึงวันคริสต์มาสในแต่ละปี ที่หมู่บ้านข้างล่างก็เฉลิมฉลองวันคริสต์มาสกันอย่างสนุกสนานเฮฮา จนรบกวนความเป็นส่วนตัวของกิน ร้องเพลงเสียงดัง กินเลยโมโหต้องการความเงียบสงบกลับคืนมา ก็คือการขโมยวันคริสต์มาสจากพวกคนข้างล่างนั่นเอง หนังจะพาไปทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตสีเขียวที่แปลกแยกจากสังคม ที่เขาต่อต้านสังคม เพราะว่าในอดีตนั้น เขารู้สึกไปเองว่า เขาคือตัวประหลาดไม่เป็นที่ต้องการของคนทั่วไป เขาเลยแยกมาใช้ชีวิตคนเดียว และทุกครั้งที่เขาเห็นผู้คนทั่วไปกำลังมีความสุขเฉลิมฉลองกับเทศกาลต่างๆ กินหรือสิ่งมีชีวิตสีเขียวเนี่ยก็จะขโมยความสุขนั้นของพวกเขาทั้งหมด ความมันจึงบังเกิดเรื่องนี้มัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ห้ามพลาดไปหาดูซะ อันดับที่ 5 Holiday เรื่องของคู่เดทวันหยุดที่ทำให้หัวใจพองโตของทาง Netflix เป็นหนังโรแมนติกอารมณ์ดีรับช่วงท้ายปีที่จะทำให้อมยิ้มกันได้ง่ายๆ กับเรื่องราวของสโลน สาวฟรีแลนซ์ที่ทำงานจากที่บ้าน และแจ็คสัน โปรกอล์ฟที่ต่างเกลียดวันหยุดประจำปี เพราะทั้งสองต้องพาคู่เดทไปเจอกับคนที่บ้าน ทั้งสโลนและแจ็คสันยังไม่มีแฟนกันทั้งคู่ พวกเขาเจอกันที่ห้างโดยบังเอิญ และปิ๊งไอเดียว่าทั้งคู่น่าจะเป็นคู่เดทกันในวันหยุดให้กันและกัน เพื่อตัดความรำคาญจากคำถามจากทางบ้าน ทำไมจึงไม่มีแฟนเสียที และเรื่องวุ่นๆก็เกิดขึ้นพร้อมกับความรู้สึกบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นมา บอกเลยว่าพระเอกสุดหล่อ นางเอกก็สุดสวยเจ้าเสน่ห์กันทั้งคู่ เป็นเรื่องราวความรักของคนที่ไม่อยากจะผูกมัด เขากับเธอ จึงต้องเลือกหาเพศตรงข้ามที่มองเห็นตรงกัน คบกันแต่ตอนวันหยุดไม่มีการผูกมัด ไม่มีการเกินเลย ไม่มีเซ็กกันทั้งสิ้น เรื่องนี้ผู้ใหญ่ดูได้เด็กก็ดูดี แนวโรแมนติกคอมเมดี้สนุกแน่นอนส่งท้ายปี ห้ามพลาด อันดับที่ 4 Violent Night คืนเดือด หนังปี 2022 ของค่าย Universal เมื่อกลุ่มทหารรับจ้างได้รับงานมาเพื่อโจมตีตระกูลเศรษฐี ที่กำลังเฉลิมฉลองในเทศกาลวันคริสต์มาส งานนี้ถึงเวลาของซานตาคลอสสายดิบสายเถื่อน ที่จะออกโรงบู๊แหลกเพื่อกอบกู้สถานการณ์ ที่จะช่วยพิทักษ์โลกและวันคริสต์มาสกลับคืนมาได้ เด็กดูไม่ได้ผู้ใหญ่ดูดี เป็นหนังแอคชั่นที่สนุกมาก สะใจคอหนังโหดอย่างแน่นอน มีภาพมีฉากที่สยดสยองอยู่ค่อนข้างเยอะ มีมุกตลกโบ๊ะบะกันทั้งเรื่อง เป็นหนังที่ครบรส แม้ว่าจะเป็นหนังที่มีสูตรสำเร็จเดาได้ง่ายก็ตาม แต่ก็ดูเพลินตลอดทั้งเรื่อง ทั้งบู๊ ทั้งฮา ทั้งอบอุ่น เป็นหนังวันคริสต์มาสที่แปลกใหม่อีกหนึ่งเรื่องสำหรับคอหนังโหด ห้ามพลาด ใครพลาดรีบไปหาดูซะ อันดับที่ 3 Rise of the Guardian หนังปี 2012 ของค่าย DreamWorks เมื่อปีศาจร้ายคิดจะครองโลก ด้วยการสร้างความกลัวในหัวใจเด็กๆ แน่นอนว่าเหล่าเทพผู้พิทักษ์ทั้ง 4 ยอมไม่ได้ที่จะให้เด็กๆต้องสูญเสียความฝัน สูญเสียความหวัง จึงต้องออกมาต่อสู้ร่วมกับเทพผู้พิทักษ์รายใหม่อย่างแจ็คฟรอสต์ที่ไม่พร้อมจะเป็นผู้พิทักษ์สักเท่าไหร่ บอกเลยเรื่องนี้สนุกมันสุดๆ เป็นหนังแอนิเมชันแนวแฟนตาซีที่อบอุ่นหัวใจมากๆ เกี่ยวกับวันคริสต์มาส เกี่ยวกับเทพที่คอยดูแลเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทพกระต่ายในวันอีสเตอร์ หรือว่าจะเป็นนางฟ้าที่ดูแลฟันน้ำนมของเด็กๆ หรือว่าจะเป็นเทพทรายที่ดูแลเกี่ยวกับความฝันของเด็กๆ บอกเลยโคตรสนุกเนื้อเรื่องเบาสมอง เนื้อเรื่องโคตรดี ภาพโคตรสวย ตัวละครแต่ละตัวโคตรเท่โคตรเฟี้ยว โคตรน่ารัก เด็กดูได้ ผู้ใหญ่ก็ดูโคตรดี สนุกห้ามพลาดไปหาดูซะ อันดับ 2 A Boy Called Christmas หนังปี 2021 ของทาง Netflix เป็นเรื่องราวของนิโคลัส เด็กชายธรรมดาคนหนึ่งที่ออกเดินทางผจญภัยไปในดินแดนหิมะทางเหนือ เพื่อที่จะตามหาพ่อที่กำลังค้นหาหมู่บ้านในตำนานของเอลฟ์ที่มีชื่อว่าเอลเฮม เขาเดินทางไปพร้อมกับกวางเรนเดียร์สุดดื้อและก็เจ้าหนูแสนซื่อสัตย์ในไม่ช้า พวกเขาก็ได้เผชิญหน้ากับโชคชะตาของตัวเองในเรื่องราวที่ทั้งมหัศจรรย์ ตลกและน่ารักสุดๆ เนื้อเรื่องง่ายๆ ดำเนินเรื่องง่ายๆ เป็นหนังที่เหมาะกับการดูเพลินๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เป็นหนัง feel good สุดๆ mood tone ดีงาม ภาพสวย เป็นหนังผจญภัยในแบบสูตรสำเร็จกับความหมายของความว่าวันคริสต์มาส ครบไปทุกรสชาติที่มาพร้อมกับนักแสดงมากฝีมือ เนื้อเรื่องที่สนุกและเพลิดเพลินพร้อมคติสอนใจต่างๆ ที่นำมาใช้ได้จริงๆ เพลงประกอบ production ที่ดึงดูดใจสุดๆ ใครยังไม่ดูไปหาดูซะ อันดับที่ 1 Home Alone หรือโดดเดี่ยวผู้น่ารัก หนังปี 1994 ของค่าย Hill Entertainment เป็นหนังคริสต์มาสในตำนานยุค 90 ที่ต้องเคยดู เป็นเรื่องราวของเควิน เด็กน้อยที่ต้องติดอยู่ที่บ้านคนเดียว เพราะว่าดันตื่นสาย ในวันที่ครอบครัวกำลังออกเดินทางไปเที่ยวที่ต่างประเทศกันในช่วงวันคริสต์มาส ด้วยความที่เป็นครอบครัวใหญ่ที่แสนวุ่นวาย ก็เลยเผลอหลงลืมเขาเอาไว้ในบ้าน แม้ว่าเขาจะอยู่คนเดียวได้อย่างสบาย แต่ความซวยจึงบังเกิดความชิบหายกำลังมา เมื่อมีแก๊งโจรที่พยายามจะปล้นบ้านของเขาทำให้เขาจึงต้องสรรหาวิธีในการวางกับดัก และใช้ไหวพริบในการปกป้องบ้านของเขาเอาไว้ และปราบพวกโจรให้หนีออกไปจากบ้านให้ได้สำหรับหนังเรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นหนังที่พล็อตเรื่องง่ายๆ ที่ชวนจดจำพร้อมๆกับภาพจำของเหล่าโจรที่โยนเจ้าเด็กระยำเนี่ยซะไม่มีชิ้นดีไอ้เด็กเนี่ยแม่งแสบสุดๆทำหนังเนี่ยเหมาะกับครอบครัวสุดๆ ใสๆไม่มีพิษภัยดูง่ายเข้าใจง่ายจบง่ายเป็นอย่างดี แม้ว่าหนังจะออกมามีอีกมากมายหลายภาค แต่ก็ไม่มีภาคไหนที่สนุกสุดเท่าตัว original ในภาคนี้อีกแล้ว เป็นหนังครอบครัวที่เบาสมองสุดๆในยุค 90 บอกเลยว่าห้ามพลาด สายหนังช่วงคริสต์มาสสายหนังความทรงจำวัยเด็ก หรือว่าสายหนังครอบครัวเบาสมองห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ใครยังไม่ดูไปหาดูซะ และนี่ก็คือ 7 อันดับหนังที่ดูในวันคริสต์มาสแน่นอนว่าสนุกและบันเทิงแน่นอน วันหยุดยาวไม่รู้จะดูอะไร เอาหนังทั้ง 7 เรื่องนี้ไปดูตามได้เลย สนุกทุกเรื่องบันเทิงทุกเรื่อง ดูไปกับครอบครัวหรือจะดูไปกับแฟนในอากาศที่หนาวๆเปิดแอร์ฉ่ำๆของกินเยอะๆ บอกเลยว่าห้ามพลาด จากนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่องนักดูหนังเถื่อนด้วยนะครับ มีคอนเทนต์ดีๆ เดี๋ยวผมจะมาจัดอันดับหนังให้ใหม่นะครับ ในเรื่องต่างๆ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ